เคยได้ยินมาก่อน
ไม่เคยได้ยินคำว่าน้ำปรุงค่ะ แต่เคยได้ยินคำว่าน้ำหอมค่ะ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ
ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยครับ
Image แรกก็คือเหมือนน้ำปรุงน้ำหอมที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา
น่าจะเป็น feel คล้ายๆน้ำหอมหรือว่าอะไรที่แบบมีกลิ่นความเป็นไทยมั้งคะ
น่าจะเป็นน้ำไสยศาสตร์หรือเปล่าแบบพวกของขลังมนต์ดำ
น่าจะเหมือนน้ำแล้วเอาไปปรุงกับอะไรสักอย่างแต่ว่าจะเป็นปรุงอาหารว่าปรุงอะไรอันนี้ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันครับ
น่าจะของไทยแหละครับ
คิดว่ามาจากประเทศไทยค่ะ
น่าจะเป็นของพวกมอญเขมรมาก่อนหรือเปล่าคะแล้วก็เข้ามาในไทยอันนี้ไม่แน่ใจ
ดูจากชื่อน่าจะเป็นประเทศไทยครับผม
น้ำปรุง คือ น้ำหอมไทยสไตล์น้ำหอมของฝรั่ง ในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่น้ำปรุงเฟื่องฟูนั้น ถูกจัดเป็นเครื่องหอมไทยชั้นสูง ที่เจ้านายในวังนิยมใช้กัน แต่สำหรับคนในยุคปัจจุบัน หลายคนอาจไม่คุ้นเคยกับคำนี้สักเท่าไหร่นัก ถ้าอย่างนั้นน้ำปรุงจริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ น้ำปรุง คืออะไร และมีความสำคัญกับวัฒนธรรมไทยอย่างไร เพื่อตอบข้อสงสัยนี้นะคะ พวกเราจึงได้เดินทางไปยังตลาดนัดสวนจตุจักร เพื่อไปพบกับคุณทิพรรัตน์อิ่มสวัสดิ์เจ้าของแบรนด์สัตตมาลี ที่ก่อตั้งในปี 2556 ภายใต้แนวคิด เครื่องหอมตำรับในวัง ด้วยพื้นเพที่เคยอาศัยอยู่ในพระบรมราชวัง จึงได้มีโอกาสเรียนรู้ศาสตร์น้ำปรุงและเครื่องหอมไทยโดยตรงจากชาววังค่ะ และเขาก็ได้นำความรู้นี้มาต่อยอดเพื่อสืบสานน้ำปรุงและเครื่องหอมไทยให้คงอยู่กับคนรุ่นใหม่สืบไปค่ะ นอกจากนี้เรายังได้เดินทางต่อไปยัง Rebellion Lab and Perfume Bar เพื่อไปพบกับคุณณัฐ เวชศาสตร์ เจ้าของแบรนด์สยาม 1928 ทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูลผู้สืบทอดตำรับน้ำอบน้ำปรุงเจ้าคุณ โดยแบรนด์สยาม 1928 ก่อตั้งขึ้นในปี 2562 ด้วยแรงบันดาลใจจากวรรณคดีและประเพณีไทยที่นำมาตีความใหม่ในรูปแบบที่ทันสมัย เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบัน โดยเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับน้ำปรุงให้มากขึ้น ผ่าน 2 แบรนด์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกันค่ะ
ถ้าเราให้คำจำกัดความสั้นๆของน้ำปรุงก็คือน้ำปรุงเนี่ยคือน้ำหอมสูตรไทยนะคะ วิธีการผลิตหรืออะไรเงี้ยเราได้มาจากเมืองนอก น้ำหอมสูตรไทยในที่นี้เนี่ยก็คือมันมีวัตถุดิบของไทยใส่เข้าไป แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นไทยที่เราคุ้นเคย เราก็เลยเรียกมันว่าน้ำหอมสูตรไทยค่ะ
ให้พูดกันตรงๆแล้วน้ำปรุงกับน้ำหอม ไม่ได้ต่างกันเลย ไม่ได้ต่างกันเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะต่างประเทศมันก็มีวิธีการทำน้ำหอมที่หลากหลาย น้ำปรุงก็มีวิธีการของบ้านเรา ซึ่งต่างประเทศก็ใช้
น้ำปรุงเนี่ยมีที่มาตั้งแต่ช่วงสมัยรัชกาลที่5เนาะถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเราจะรู้ว่าช่วงรัชกาลที่5เนี่ยเราเปิดประเทศกว้างมากขึ้นดังนั้นพวกวัตถุดิบพวกองค์ความรู้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็จะไหลเข้ามาและสมัยก่อนเนี่ยอะไรที่มันเป็นของใหม่ของดีสิ่งที่เข้ามาครั้งแรกก็คือต้องเข้ามาในวังฉะนั้นน้ำปรุงเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหอมชั้นสูงที่นิยมกันอยู่ในวังและภายหลังเนี่ยพวกข้าราชบริพารเนี่ยได้เริ่มมีความรู้ในวิธีการทำเนี่ยก็เริ่มนำมาเผยแพร่ออกมาข้างนอกเรื่อยๆค่ะ คือณปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มนิยมของไทยมันมาจากพวกละครพีเรียดเนาะมันก็จะใช้ได้โอกาสทั่วไปเพราะว่าอย่างที่บอกในตอนต้นว่าน้ำปรุงคือน้ำหอมสูตรไทยดังนั้นมันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะมันคือน้ำหอมสูตรหนึ่งที่มีกลิ่นกอายความเป็นไทยก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็เลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับโอกาสอะไรเงี้ยดังนั้นมันใช้ได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยมันมีความเชื่ออย่างหนึ่ง การถวายอะไรก็ตามที่มันมีกลิ่นหอม ให้กับสิ่งที่นับถือ ให้ หรือแบบการแบบถวายให้กับ พระพุทธรูปหรืออะไรเงี้ยมันเป็นความเชื่อซึ่งมันจริงๆความเชื่อตรงเนี้ยเป็นทั้งฝั่งเอเชียเลยนะ จีนก็เป็น ญี่ปุ่นก็เป็น ประเทศส่วนใหญ่ที่นับถือ ศาสนาพุทธอิสลามก็มีการถวายเครื่องหอมหรือเอาไปไหว้ผู้ใหญ่ก็มี พอเรามีความเชื่ออย่างนี้อะไรก็เลยมีกลิ่นหอมน้ำปรุงมาเลยถูกไปใช้ ในลักษณะการถวายกับสิ่งที่เราเคารพนับถือ
วิธีการทำน้ำปรุงนะคะเริ่มแรกเราเริ่มจากตัววัสดุอุปกรณ์อันดับแรกเนี่ยสีเขียวของน้ำปรุงเนี่ยได้มาจากใบเตยหรือใบเนียมนะคะใบเนียมเนี่ยมันจะเป็นใบไม้ต้นเป็นลักษณะเป็นพุ่มเนาะซึ่งปัจจุบันหายากแล้วก็ปลูกยากทางพี่เนี่ยก็จะเน้นใช้เป็นใบเตยเพราะว่าให้สีเขียวแล้วก็ให้กลิ่นหอมเหมือนกันใบเตยที่เลือกมาใช้คือจะต้องเป็นใบเตยหอมมันไม่ใช่ใบเตยที่แบบใบเตยใบพระล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งนะคะแล้วเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมขวดโหลแบบนี้เอาไว้แล้วเราก็เอาใบเตยใส่ลงไปแล้วเราก็จะใช้แอลกอฮอล์ 95% ใส่ลงไปเพื่อเป็นการสกัดเอาสีและกลิ่นออกมาพอสกัดสีและกลิ่นออกมาแล้วเราก็จะมากรองมันจะได้น้ำสีเขียวแบบนี้ เราก็จะเก็บเอาไว้ใช้งานอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องใส่ลงไปนอกจากใบเตยแล้วก็คือผิวมะกรูดผิวมะกรูดเราก็จะทำวิธีเดียวกันก็คือฝานเอาแต่ผิวแล้วก็แช่ในแอลกอฮอล์เหมือนกันพอได้มาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอามาตวงตามสูตรเนาะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีตัวนี้คือพิมเสนค่ะพิมเสนมันจะเป็นเกล็ดเป็นพิมเสนธรรมชาติมันไม่ใช่พิมเสนขาวๆแล้วก็จะต้องมีพวกนี้จะเป็นหัวน้ำหอมกลิ่นต่างๆที่เราเอามาใช้ปรุงกลิ่นและอีกอันนึงก็คือไข่ชะมดหรือว่าชะมดเช็ดนะคะ ได้มาจากชะมดก่อนเอามาใช้งานเราจะต้องสตุก่อนสตุแปลว่าการให้ความร้อนให้ความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็กำจัดกลิ่นไม่ดีออกไปที่เห็นขวดโหลนี้นะคะก็คือเป็นดอกมะลิที่เราแช่ตัวแอลกอฮอล์ 95% เอาไว้เหมือนกัน เพื่อสกัดกลิ่นออกมา แล้วเราก็จะเอามาผสมกับตัว น้ำสีเขียวที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ตัวดอกไม้เนี่ยเราสามารถเอามาแช่ในแอลกอฮอล์เพื่อสกัดกลิ่นได้ อย่างอันนี้ที่เป็นตัวอย่างที่ทำให้ดูก็คือเป็นดอกมะลิกับ กุหลาบวิธีการสกัดกลิ่นโดยใช้แอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ คือเราจะต้องเอาดอกไม้เก่าออก แล้วก็เอาดอกไม้ใหม่ใส่ลงไปทำซ้ำอย่างเงี้ยหลาย ๆ รอบ จนกว่าแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยจะมีกลิ่นดอกไม้นั้นๆชัดเจน แล้วเราก็จะเอามา ตวง เพื่อที่จะปรุงตามสูตร ดังนั้นชื่อของน้ำปรุงมันก็มาจาก process ในการทำก็คือปรุง การปรุงก็คือการเอาของหลาย ๆ อย่างมาผสมรวมกัน แล้วก็ทำให้มันเข้ากันมันก็คือการปรุง ปัญหาเครื่องหอมไทยทุกที่ก็คือคนไทยไม่ค่อยชอบเครื่องหอมไทยค่ะ คนไทยมีค่านิยมว่าของนอกจะต้องดีกว่าของไทยซึ่งจริง ๆ แล้วผิด คือเครื่องหอมไทยมันถูกสร้างถูกทำขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับคนไทย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ อายุหรือว่าวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆ เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมา มันมีรากมาจากตรงนั้น นั้น perceive ของคนไทยเนี่ยก็จะมองว่าเครื่องหอมไทยมันล้าสมัยมันดูแก่มันดูโบราณหรืออะไรเงี้ย ตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาหลักว่าเราจะเจาะกลุ่มตลาดตรงไหนที่ว่าทำให้แบรนด์เราเนี่ยมันอยู่ได้แล้วมันก็เติบโตควบคู่ไปกับว่ามันจะได้สื่อสารแล้วก็พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์อะไรไปอะไรเงี้ยตรงเนี้ยลำบากมาก
คำว่าน้ำปรุงเนี่ยมักจะถูกพูดรวมกับคำว่าน้ำอบ นั่นคือน้ำอบน้ำปรุง คนจะจำชื่อน้ำอบมากกว่าเพราะมันใช้ในเทศกาลสงกรานต์และน้ำอบราคาถูกกว่าน้ำปรุง คนมันเลยรวมคำว่าน้ำอบกับน้ำปรุงคืออย่างเดียวกัน คำว่าน้ำปรุงอย่างเดียวเริ่มหายไป นี่ถือว่าเป็นปัญหามากๆเพราะว่าตอนที่เราทำ น้ำหอมแรกๆเราเคยเอาไอ้ตัวน้ำปรุงที่บ้านเนี่ยไปให้คนอื่นดม ให้คนเป็นร้อยคนดม ไม่มีใครรู้จักคำว่าน้ำปรุงเลย จะบอกถ้าบอกว่าน้ำอบน้ำปรุงรู้จักแต่พอบอกน้ำปรุงอย่างเดียว น้ำปรุงรสเหรอน้ำปลาเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำพูดพวกนี้ออกมา แต่นี่เป็นอะไรที่แบบ มันเป็นเรื่องซีเรียสนะ มันไม่ใช่ว่ามันหายไปแล้วยอดขายตกลงไม่ใช่ คำพูดมันหายไปชื่อมันหายไปแต่ยอดขายก็ยังขึ้นอยู่ทุกปี ถ้าคุณอยากพัฒนาน้ำปรุงที่อยู่ในเชิงของ origin คุณต้องสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมา การสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะมันต้องเป็นสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ เป็นสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถก๊อปเราได้มันไม่ใช่การที่พูดบอกว่าน้ำปรุงที่กลิ่นกระจายตัวดีกลิ่นติดทนใช้แล้ว สาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลง ไอ้พวกนี้ถอดออกจากสมองไปเลย เพราะมันเป็นสิ่งที่ใครๆเขาพูดได้ ถ้าคุณอยากสร้างความเป็น origin เนี่ยต้องสร้างตัวตนของคุณขึ้นมาต้องทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ และที่สำคัญครับ อย่าทำราคาถูก คนทุกคนอยากจะทำสินค้าราคาคือมันจะมีคำพูดติดปากว่าเราทำเพื่อลูกค้าใช่คุณทำเพื่อลูกค้าแต่คุณไม่ใช่นักบุญ สิ่งที่เราจะทำเพื่อลูกค้าได้คือสร้างแบรนด์ให้มันมีคุณค่าคุณต้องผลักดันแบรนด์ให้มันมีคุณค่าให้มันมี value และมีความเป็นตัวของคุณเอง ไม่ไปก๊อปคนนู้นไม่ไปก๊อปคนนี้ ตอนแรกมันยากแต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้สัก3 ปีแล้วแบรนด์คุณยังอยู่ได้ เชื่อเถอะอีก5 ปี10 ปีอีก20 ปีแบรนด์คุณจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
นอกจากการสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาแล้ว ซอฟต์พาวเวอร์อย่างละครพีเรียดเองก็เป็นอีกวิธีที่ทำให้คนหันมาสนใจน้ำปรุงมากขึ้นค่ะ
พูดถึงเรื่องละครพีเรียดนะคะคนที่ดูละครเนี้ยก็จะมีภาพจำว่าในวังเขาใช้ชีวิตเป็นอย่างนี้แต่งกายยังไงกินอาหารกันยังไงหรือว่าการใช้เครื่องหอมหรืออะไรเงี้ยตัวเนี้ยเป็นตัวถ่ายทอดชีวิตของคนในวังออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันอยากเป็นชาววังฉันต้องใช้เครื่องหอมอย่างนี้มันก็เกิดการเลียนแบบแล้วก็เป็นการกระตุ้นเรื่องของการตลาดเนาะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายดูเห็นว่าอยุธยาแตกเนาะมันกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็บางคนก็อยากมีความรู้สึกว่าโอเคแต่งกายแบบไทยแล้วกลิ่นมันจะเป็นยังไง ทุกคนอยากจะมีความรู้สึกว่าหอมติดกระดานเป็นยังไงเดินไปแล้วกลิ่นก็ยังอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะก็ดีใจที่มันมีละครพีเรียดมันก็จะกระตุ้นอะไรพวกนี้ขึ้นมา ทิศทางในอนาคตของน้ำปรุงเนาะพี่ว่ามันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าองค์ความรู้ในด้านการทำน้ำหอมของฝรั่งเนี่ยซึ่งเราสามารถไปเรียนรู้ได้แล้วก็เอามาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของสังคมไทยกับวัฒนธรรมไทยอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มันจะมีเทคนิคใหม่ๆมีสารใหม่ๆหรือว่ามันมีความต้องการใหม่ๆของลูกค้าเข้ามาฉะนั้นเราถ้าเราอยู่นิ่งอ่ะมันก็อยู่ไม่ได้เราก็คือต้องพัฒนาตามบริบททุกภาคส่วนไป
น้ำปรุงจึงไม่ใช่แค่น้ำหอมสูตรไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องหอมที่แสดงถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่สืบต่อมายังรุ่นสู่รุ่น แต่หากเราไม่สืบสาน อนาคตน้ำปรุงคงค่อยๆ เลือนหายไปตามกาลเวลาค่ะ